มีสามสีสี่สีมีตั้งหลายสีนะครับ
เสร็จยังคุณ
เดี๋ยวนะคุณ ก็ยังตกลงกันไม่ได้เลยนี่คุณว่าไงนะฮะห้าร้อยมันแพงไปนะผมว่าสองร้อยก็พอ
โอ้โหต่อทีเดียวสามร้อยบาทผมแจกฟรีดีกว่า
อ่ะนี่คุณก็ให้ฟรีแล้วเอากลับบ้านเลยไป
ให้ฟรีผมเอานะไม่ใช่ไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ผมแค่หยอกเล่นท่านเองแหละครับผมดูคุณน่ะท่าทางก็ดีนะครับรวยด้วย แต่เสียงเดียว เค็มไปหน่อย
อ้าวแล้วยังไง
อ้าวสองร้อยก็สองร้อยแล้วไม่ทราบจะรับกี่ต้นดีล่ะครับ
สองต้นแค่นั้นน่ะ
โอ้ยหลายสีค่ะสวยสวยอันนี้แบบพุ่งเลยนะ
อย่างนี้เนี่ยคุณสองคนชวนเฮเลนมาได้ยังไงคะ
ก็เออก็เห็นคุณอาอยากได้ต้นไม้จะเอาไปประดับที่บันไดครับ
ตรงนี้ก็เหมาะนะคะคุณอา
เนี่ยเหนอะหนะไปหมดแล้วคุณแม่คะดูสิคะเมคอัพเฮเลนลบหมดแล้วมั้งคะ
ไหนดูสิจ๊ะโอ้ยยังเลยจ้ะนี่ลูก waterproof makeup แบบนี้นะจ๊ะมันไม่ลบง่ายๆหรอกนี่ดูสินี่หน้าลูกแม่ยังแจ่มแจ่มจริงไหมคะคุณสองคน
จริงค่ะจริงที่สุดเลยนะคะคุณเฮเลนสวยออกอย่างนี้นะคะเหมือนกับนางฟ้าจุติลงมาจากสว่างเลยสวยก็ผมรับรองครับ
คุณเสร็จนี้ก่อน
เสียงคุณคุณคุณดู คุณ
นายสลุด
อะไรนะคะเวลานั่ง
อ๋อนายวิชัยด้วย
คุณดูสิ
คุณสองคนอย่ามาทำปากหวานเลยดีกว่า เฮเลนรู้หรอกนะถึงปากคุณจะบอกว่าสวยยังไงแต่ในใจของคุณก็คิดว่ายังไงยังไงเฮเลนก็คงสวยสู้ยายการบูลนั่นไม่ได้จริงไหมคะคุณสรุตคุณวิชัย
ไม่จริงหรอกครับนี่คุณเฮเลนเนี่ยเอาที่ไหนมาว่าใครนะใครจะกล้าคิดอย่างนั้นครับคุณเฮเลนสวยออกอย่างนี้นะไม่มีใครเทียบติดแล้วครับ
นั่นนะสิครับปากกับใจตรงกันนะครับสวยก็บอกว่าสวยขอโทษครับไม่เหมือนคนบางคนหรอกนะครับ
นี่หรือหันปากทุกอ้วนมาหรือว่าอ้วนเหรอ
หางปากทางลึกก็ว่าหรือสิวะฮะไม่รู้ว่าว่าเรื่อง
เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจ้าอย่าเถียงกันเลยนะจ๊ะแหมนี่ลูกเฮเลนก็อย่าคิดมากสิจ๊ะ ถึงยังไงยังไงเนี่ยนะจ๊ะลูกสาวของแม่ก็ต้องสวยกว่ายายผู้หญิงเจ้าเล่ห์คนนั้นแน่นอนเลยลูก
ผู้หญิงเจ้าเล่ห์ที่คุณว่านี่หมายถึงยายบูลลูกสาวผมหรือเปล่ามิทราบ
ไม่น่า
พร้อมหน้าพร้อมตาดีนะนายสลุดนายวิชัย
นี่คุณไม่น่านะหายหน้าหายตาไปมัวแต่มายืนนินทาลูกสาวอาอยู่แถวเนี้ย
ไม่ได้นะครับคุณอาผมไม่ได้นินทานะครับผมไม่ได้
ไม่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 ไล่นินทานะครับผมก็เป่านะครับคุณอาครับ
นี่คุณสรุตคุณวิชัยคะในคุณบอกว่าจะพาเฮเลนมาเลือกต้นไม้ไปลงที่บ้านใหม่ไงล่ะคะ ไปกันเถอะค่ะเสียเวลา
แต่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 เออ
ไม่ไปก็อย่าไปเฮเลนไปคนเดียวก็ได้
เออเดี๋ยวก่อนนะครับรอก่อน
คุณเฮเลนรอผมก่อนนะครับคุณเฮเลนรอผมเลยครับคุณโอ
เห็นไหมล่ะ
ไม่น่าหลบหน้าหลบตา
ทีนี้คุณคงจะไม่เชียร์ในสลุดให้ลูกสาวเราอีกละสิใช่ไหม
คุณสรุตกับคุณวิชัยเนี่ยนะคะเข้ามาติดพันลูกสาวดิฉัน เราก็ไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะเพราะว่าเขามาเอง แล้วตัวยายเฮเลนเองก็ไม่ได้สนอกสนใจอะไรเขาสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเรื่องนี้ ทำให้ลูกสาวคุณต้องเสียใจแล้วก็ ช่วยไม่ได้นะคะ แล้วก็หวังว่าคงจะไม่โทษว่าเป็นความผิดของยายเฮเลน
หน้างอเข้าไป เดี๋ยวก็งออีกจนแกะไม่ออกแล้วคุณ
ก็มันเจ็บใจอ่ะ แม้เสียแรงเชียร์อยู่ตั้งนาน ให้รักยายบูดูสิมาทรยศหักหลังเราได้ยังไงเนี่ยทำได้ยังไงคุณดูสิ
อันที่จริงนะมันก็สิทธิ์ของเขา เขาจะไปรักใครชอบใครนะมันเรื่องของเขา
นี่คุณแล้วคุณรู้ไหมยายผู้หญิงฝรั่งคนนั้นน่ะมันเป็นใคร โธ่ ก็เป็นแฟนเก่าของตาชงเลยล่ะที่ตาชงเคยพามาบ้านเราไงล่ะ และจำได้ไหมที่ตาสลุดกับเสียใช้เอารูปถ่ายให้เราดู แหมพอเกาะตาชงไม่ได้รีบโผเข้ามาเกาะสองเสียนี่แน่นปังเลยคนอะไรไวไฟจริงๆผู้หญิงสมัยนี้คบยาก
นี่คุณ ความจริงมันก็ดีเหมือนกัน ที่เรารู้ความจริงซะก่อน
มันจะดียังไงดีตรงไหน
โธ่คุณหูตาเราจะได้สว่าง จะได้ไม่สนับสนุนลูกให้ไปยุ่งกับไอ้คนโลเลพันนั้นน่ะถูกไหม
มันก็ถูกละคุณแต่
แต่อะไร
มันเสียดายอ่ะ ก็สองสี่นั้นมันรวยอ่ะ ใครได้ไปทั้งชาตินะคุณรวยไปทั้งชาติสบายไปทั้งชาติเลยอ่ะ
คุณผมมาถึงตอนนี้แล้วนะ ผมว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของลูกดีกว่า คุณก็เห็นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอว่าไอ้ที่เราเลือกให้มันนะมันไม่ได้ดีอย่างที่เราคิด นะ เราควรจะวางมือนะอย่าไปยุ่งเขาดีกว่า
แต่เขาจนนะคุณ
ไม่ชมมาเลย โธ่เอ้ยแต่ถ้าหากว่าเขารักกันชอบกันจริงๆแล้วก็ไอ้เรื่องเงินเรื่องทองมันไม่สำคัญไม่ใช่เหรอคุณ ใช่ไหม